สูตรครับ บริษัทซุปเปอร์เฟสการเกษตร จะทำน้ำหมัก เพื่อฆ่ายากำจัดวัชพืชครับ เราจะมาทางอินทรีย์ครับ เพื่อเป็นการรักษาสุขภาพสิ่งแวดล้อม โดยจะมีน้ำหมักนะครับ แบบนี้ครับ EM 1 กิโลนี่ครับ แล้วก็กากน้ำตาล 10 ลิตร น้ำส้มสายชู 10 ลิตร ทางท่านประธานบริษัทวินอยคิดว่า การจะน็อกพืชต้องใช้กรด กรดในที่นี้ก็จะเอามาจากน้ำส้มสายชูครับ ประมาณ 160 ลิตร เทลงไปแล้วครับ น้ำส้มสายชูนี่ครับ แล้วก็ EM 1 กิโลผสมลงไปนี่ครับ แล้วก็กากน้ำตาล 10 ลิตร เพื่อเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ครับ หมักไว้ 30 วัน เรามาดูว่ากรดที่เกิดจากการหมักน้ำส้มสายชูจะสามารถน็อกพืชได้ไหมครับ เราจะมาในทางเกษตรอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต